กลมกลืนมากไดน่า
โอ้ยไฟมาแล้ว
ไดน่า ดีเลย กลมกลืนมากไดน่า
โอ้ยไฟมาแล้ว
ไดน่า ดีเลย กลมกลืนมากไดน่า
โอ้ยไฟมาแล้ว
ไดน่า ดีเลย
Long, sometimes it's hard to bear, but after all this time, I hope you wait and
มาพบกับพวกเรา BNK สี่สิบแปด ได้ในแพรวฉบับมิถุนายน แล้วก็มีของรางวัลแจกให้เพียบเลย
คือเอาจริงๆอ่ะวีอยากเรียนรอดอนะแต่ว่าที่บ้านไม่ให้เรียน นี่ก็แอบเศร้าเหมือนกัน
ฮัลโหล นั่นใครอะ ฉันเอง สวัสดี เราชื่อวี เราก็ชื่อวี
ทำอะไรกันน่ะสองคนนั้นน่ะ
เหตุผลที่ทุกคนจะต้องดู One Take บน Netflix เพราะว่ามันคาดเดาไม่ได้ค่ะ เพราะแม้แต่ตัวเชอเองยังไม่รู้เลยว่าเขาถ่ายตอนไหนไปบ้าง <laughs> ไม่รู้จริงๆว่า
สวัสดีทุกคนนะคะ เราก็มาทำตามสัญญานะคะ คือเมื่อกี้เราได้รับบทลงโทษมาจากไลฟ์ Digital Live Studio จากเมื่อกี้นะคะ เราก็ต้องมาถ่ายลุคนี้ลงใน Instagram ของตัวเองนะคะ ซึ่งมันก็สวยอยู่ปะ มันก็เลิศอยู่อ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ด้านนี้แบบ เฮ้ย เป๊ะเกิน แต่ด้านนี้แบบเออไม่ต้องกลัวนะคะ หน้านี้ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่อย่างใดนะทุกคนคือคือเมคอัพจริงๆนะคะ สามารถลบออกได้นะคะทุกคน
นี่คือบางกอกแดนซีวิไลเมืองที่ใครต่อใครต้อง
หนูยังรู้สึกว่าหนูยังมีความสามารถในด้านที่หลายๆคนไม่มีอยู่
空港出たらすぐビーエヌケーの看板があったりとか、もうそのタイの国内での人気を目の当たりにしてたので。
ไป เออ ไม่เคยดูแล ขี้เห่อะมากอ่ะ
สวัสดีน้องๆนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนคลับที่อยู่ข้างนอก The Campus แล้วก็แฟนคลับที่ชมอยู่ที่
แต่ก็หนูก็ผ่านมันมาได้แล้วค่ะ และหนูก็จะเป็นวิริยาที่แข็งแกร่งขึ้นให้ได้นะคะ นั้นก็พยายามต่อไป ฉันรู้สึก เหมือนอย่างรุ่นพี่เขาก็อยู่มานานแล้ว แล้วก็
โอ้ยเอาอีก เร็ว เรียกโกอี โกอี เรียกด้วย ไปซักผ้า ไปซักผ้า
โอ้ย ตื่นแล้ว โอ้ย ตื่นไปไหนอะให้ตื่นไปไหน
ตื่นไปไหน
ตื่นไปซักผ้า
ซักผ้าทำไมซักผ้า
ให้ปู
ไม่ได้ซักผ้าให้ปู
ซักผ้าให้ปุ่นอะไร ไม่ใช่ ถ่ายวิดีโอเหรอ
ร้องเพลงเฉย
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไม หันมาใกล้ๆสิ จะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอา
ร้องร้องต่อ
อุ้ยไม่เอาเขารู้ทัน น้องอายพระจันทร์ดูที่ท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไร ฉันก็คงเต็มใจเพราะอยากให้เราสมปอง
นึกนึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ ฉันมองทำอยู่ยิ้มเป็นในใน
เลิศสุดยอด
น้องปุณน้องปุณจะไปหาใครคะ
หาพี่กัน หาหาพี่มินมิน
พี่มินมินคนอะไร
เป็นเป็นคนสวย
สวยมากไหมสวยมากไหม
สวย
ทางนี้
สวยมากไหม
สวย
สวยอะไร สวยมากไหม
สวยมาก
น้องปุณน้องปุณจะไปหาใครคะ
หาพี่กัน หาหาพี่มินมิน
พี่มินมินคนอะไร
เป็นเป็นคนสวย
สวยมากไหมสวยมากไหม
สวย
ทางนี้
สวยมากไหม
สวย
สวยอะไร สวยมากไหม
สวยมาก
เออ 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 เออ
น้องบุญจะโทรหาใครครับ
หนูน่าจะหาพี่มินมิน
พี่มินมินคน
เป็นเป็นคนช่วย
สวยเท่าไหร่
ฝา
โอ้โห
เป็นฉากข้างหลัง
นี่ค่ะ ในที่สุดเฮ้ยเฮ้ยทุกคน
สวัสดี วันนี้มาเยี่ยมชมนะ
<laughs> มาอยู่ด้วยกันไหม
เดี๋ยวว่ากัน
จะรักสามเศร้าอะไรอย่างงี้
สวัสดี วันนี้มาเยี่ยมชมนะ
<laughs> มาอยู่ด้วยกันไหม
เดี๋ยวว่ากัน
จะรักสามเศร้าอะไรอย่างงี้
ผมรองผอพิชัยครับ ได้คิดค้นระบบการศึกษาที่ดีที่สุดสำหรับนักเรียนของเรา นั่นก็คือการจัดอันดับนักเรียนครับ
ดิฉันว่าถ้าทำแบบนี้เนี่ยเด็กๆจะกดดันนะคะ
อย่าเรียกว่ากดดันดีกว่าครับ ผมเรียกว่าสร้างแรงกระตุ้นมากกว่า
ขอบคุณสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ ทางไลฟ์ใน I am นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี Story ด้วยนะ ได้ยินเสียงวีมาร้องเพลงไหม
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าถ้าหาก I need you baby and if I cry alright I need you baby to warm a lonely night I love you baby Trust in Here's to the one that we got. Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause bringing back all the memories of everything we've been through. Toast to the one here today.
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. You do all your love of my life, you hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. เก็บเอารอยยิ้มเธอมาเรียงร้อยเก็บเอาแววตานั้นมาแล้วมาพาเก็บเอาทุกท่าทีของเธอมาแต่เธอไม่ต้องตอบฉันปล่อยให้เวลาหมุนไป แค่สายตาที่มองฉันก็เปลี่ยนโลกไป คอยสุด fortune cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 เพื่อจะดีลองวัดกันดูสิไม่เป็นไรคนที่มีน้ำตาใครสักคนที่ควรจะไปดีที่สุดก็ควรเป็นฉันไม่เป็นไรขอยืนมองดูเธอที่ไกลๆไม่ว่าวันนี้ถึงเมื่อไรเธอยังเป็นคนสำคัญ One two three ไม่อยากให้ใครมา
ขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
จะไม่ต้องไปมองไกล
One two three ไม่อยากให้ใครมา
ขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป
ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉัน
จะไม่ต้องไปมองไกล
Walk on with hope in your heart and you never, you never alone.